ครับกับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงพะรวยนะครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสมาหาพ่อตาทองสุขนะครับพร ตามนัดเพิ่นหมายไว้วันที่14เพิ่นว่าสิปล่อยว่าซั่นเพิ่นว่า เพราะฉะนั้นเราก็มาเบิ่งมาชมกันเนาะครับ มีปากกาก็เตรียมจดไว้ครับเรียกพ่อตาทองสุขครับ เพราะฉะนั้นเราก็เบิ่งมาชมกันเนาะครับ ตามพงพะรวยเบิ่งครับว่าปู่ พ่อใหญ่ทองสุขเราสิได้ตัวใดครับ สวัสดีครับพ่อ
ค่ะพ่อสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เป็นเช้าของวันที่14เนาะพ่อเนาะ ตามนัดตามหมาย
นี่แจกไปเลย
หายแก่ก็เล่นมาพ่อ
แจกของดีไปเลย
ค่ะ
ถูกบนล่าง
อ๋อ
ที่หาควงบ่หลายดอกซื้อรถ
ค่ะ
ที่เลยว่องไว้ต้องซื้อเด้อ
ค่ะ
แน่นอนเรียกมันนี่
ตัวมั่นใจคือตัววงเนาะพ่อ
เพราะว่าเลขมัน80งวดบ่ขาด
งวดนี้แจกบักสูตร
ประวัติของเลขที่เฮ็ดมา
ประวัติ ค่ะ
80งวดบ่ขาด
80 งวดไม่พลาด
มันสิพลาดวันนี้บ่
อืม
ไม่พลาดก็ไม่ดีผมก็มาถามหนวด
<laughs> นี่เพิ่นได้บ่ได้หนีผู้บอกเลยมันว่าพ่อตา
นี่ผู้บอก
นี่ผู้มาถามมันว่าพ่อ
ผู้มาถามเนี่ยเพื่อบอกมาถามเนาะ
<laughs>
ผู้มาถามผู้หนาเรื่องตัวนี้ที
ค่ะ ก็เลยบอกโยมาขอพ่อตาเพิ่นทายทำเด้อพี่น้องสนุก
ไม่ล่ะ จุ่มได้จุดจุดจุดนี่มันจะมาเด้อเลขเด้อ
อืม
จุดทางเงาจะเริ่มจะมาแห้ง
อืม
มาแห้ง
เปอร์เซ็นต์ขามหัวหากันมีบ่พ่องวดนี้
นี่เราเส้นขามั่วคือเก่าน่ะ
อืม
จับผู้แล้ว
ค่ะอืม อืม
ตัวก็จุดก็มี
ค่ะ
ตัวก็จุดนี่ นั่นจะมันออกที่มูด้วย
อืม
อธิบายฟังเส้นขามั่วเขาจะอยู่
อืม ค่ะ
คนเคยมาถามเขาอยู่ได้แล้วเลขไปแล้วซ้ำได้แล้ว
อืม
ผู้ใดไปซื้อเปลี่ยนซื้อไปนี่ซื้อไป
อ๋อ
ก็ถือหรอกน้อยๆตัวเนาะ
ซื้อจากตัวที่ไม่มาด้วยกัน
ซื้อไปยังสี่ก็ถือซื้อข้ามหากันก็ถือ
อ๋อ อืม ค่ะ
บ่มานำกัน บางทีมันก็มาดิมันก็บ่ค่อยมาดอก
อืม
มันบอกว่าฟังนี่ซุ่มนี้ก็ได้ไปเลยสร้างสร้างตัว
อืม
มันเป็นสั้นเลขนะ
ค่ะ
พอเลขเนี่ยมันปีนได้
ค่ะ
ตามเม็ดมา
อืม
คนละบ่เดียวดิ
เขาเลย ลูกกลมๆเพิ่นบ่รู้สิเขาแลไปใส่บุญเนาะพ่อเนาะ
ใช่
อืม
รูปเฮ็ดไว้นี่ล่ะ
อืม
ตัวการสำคัญ
บัก40นี่คือจุดค่ะไข่บัก40
ใช่
แสดงว่ามั่นใจค่ะ
มันก็เหลียวเห็น
<laughs>
ที่ว่าเอาสันไปเอาซะ
อ่า ค่ะ
ไป
อืม
47แห่งจุดหลาย
ซีเกต โอ้ซีเกตนี่ก็สิมักมันบ่ค่ะ อ๋อซีเกตนี่จุดบักพิเศษเลยค่ะพี่น้อง ค่ะงวดนี้แหละมันสิมาทั้งล่างทั้งบนมันบ่พอ
เท่าไหร่ทั้งหมด
อืม เพราะว่ามัน
28
ตัวก็จุดก็มี
เพราะมันสิห่าวใส่สงกรานต์เด้
28ตัดทิ่มบ่บัดนี้พ่อ
ใช่ เฮ้ยอันนี้บอก
อ่า
มันบ่คือแล้วสอบไปยุ่มไป
โอ้ ขาทิ่ม 28บ่
หางเจียวไปขามเนื้อมันออกอยู่ดีดิ
อ๋อ
เออ
มันคือหลายตัวเลยเรื่องไปเอาอีหยังไปเขียนไว้ซื่อๆที่แรกเขียนของเขาอยู่
อ๋อ อ่า
นี่แหละห้างสำคัญนี่จุดไปขามันนี่แหละมันศูนย์มา
อืม อืม
คือไปหมดนั่นล่ะมันก็บ่หลายตัวปานใดดอกบอกเพิ่น
อืม อ่า
สิไปให้ตัวเดียวแล้วมันก็ เรียกเขาเป็นบนเป็นล่างนะ
ค่ะ
อันนี้เจ้าบนหลายก็ แม่นอยู่สองคู่นี่ล่างถูกบ่
อืม
เอาทั้งล่างทั้งบนแน่เนาะ
ค่ะ
เรียกเขาก็มันสิหลายตัวมันมีทั้งบนทั้งล่างทีนะ
ค่ะ
อันเดียวเจ้าบนกับล่างที่มันมีสองตัวสามตัว
บัดนี้ อืม
อันนี้เอาทั้งบนทั้งล่างนี่เนี่ย
ค่ะ
บอกเพิ่น
บัดนี้เลขลักนี่เนาะพ่อตาเลขลักนี่ก็สิเป็น06 97 521
ซุปเปอร์จุดก็มีเรียกหลัก
ซุ่มมาจุดกับบ่ยัง บัดนี้บักเก็ตนี่โอ้ก็สิเป็นพระเอกเต็มที่เนาะนี่เนาะจุดจนอ้อมที่
สงสัยอยู่หมอน
สงสัยหมอนี่เนาะ แล้วบัดนี้ประกบคู่เนาะพ่อ
ประกบคู่ความ
ประกบคู่ให้พ่อมนี่คือวงกลมเครื่องเดียวมันหมายความว่าไงพ่อ
มันขีดว่าเถียงกี่ข้านขีดไป
กี่ค่ะ ค่ะ
มันก็คือเก่า
จับคู่ให้ก็สิเป็น40 48 64
เอาเจ้าวงกลมไปแล้วนอนก็นอนแล้ว
ว่า54
ลุกขึ้นมาเฮ็ดไหม
58 68 42 62
เฮ็ดไป
จุดหลายมาหลาย จุดหน่อยก็สิร้อยกี่ร้อยดาบก็มีเด้อพี่น้องค่ะระวังระวัง
ระวังเด้อ
ค่ะแล้ววันนี้เลขไม่มาด้วยกันเนาะพ่อเนาะ
สามตัวหนึ่ง
348เนาะค่ะบ่มาน้ำกัน
ประมาณนั้นอย่าไปซื้อมัน
อย่าไปซื้อมันเนาะเสด็จพ่อตาว่าแล้ววันสั่งมัน
จ้างมัน ให้มันนอนอยู่หั่น
เลขวันนี้เลขโตกันก็สิมี 27
เลขสามนี่บ่จุดใดระมัดระวังเด้อ
ค่ะโอ้เลข 3
ตัวนี้ตัวการใจหมอเนี่ย
ตัวสิจิร้อยไปหาหมู่
คนที่ไหลตัว
โอ้ตัวบัก3บ่จุดนี่เนาะ
หาหมูไปซุ่มดังๆให้กูไปน้ำนี่สู้
บ้าน โอ้ที่สำคัญบักเก็ตกับบักซีนี่มันจุดหลายซ้ำกันเนาะ
สุดยอดเลย
มันก็เลยสิไปกี่ร้อยหากันบ้านนี่เนาะ
ซุ่มแปดซุ่มเจ็ดซุ่มสี่ซุ่มนี่ สุดยอดใช่ไหม
ค่ะ อืม
ซุ่มห้านี่ซุ่มหกนี่ระมัดระวังมันดี
อืม
หกเจ็ดกับห้าเนี่ยระมัดแห้งกึบลึกปลดมัน
ค่ะ
วิ่งสห้ากับหกบอกเพิ่น
อืม อืมค่ะ
เรียกว่าเนี่ยจะวิ่งห้ากับหก
ค่ะถ้าวิ่งหาก็หกเนาะพอเนาะ
วิ่งห้ากับหก
อ้าวเดียวให้
มันบ่แม่นความบอกที่แล้ว
อืมค่ะ
บักเก้านี่บักเก้านี่ใช่ละบักเก้าอยู่ทางไหน
บักเก้าอยู่ทั้งเทิงพอ
นี่ตัวการมันเนี่ยตัวหนึ่งเก้ากับหกเป็นเลขตัวเดียวกันเด้อ
อ๋อ
ปีนปรับเลยเด้
ปีนไปรับเลยเนาะเบิ่งวันนี้ ลูกที่อ่านโตกันให้เนาะมี27มี56มี47 67 70แต่ว่าบัก47นี่สำคัญ โอ้สงสัยสิมาแห้งพ่อตาเลย ว่องจนลากล้อเลยนะคะพี่น้อง
เรียกละร้อย เรียกละล้อ
<laughs> เบรกลากล้อเลยอ่ะ
คือแล้วตัว มา
มันนี่ฝันดีบ่พ่อ
ฝันดีผล
ฝันดีผลมา
ฝันดี ฝันอย่าไปสร้างตัวความฝัน
อืมสู่บักอันนี้บ่ได้บ่พ่อ
บ่เฮ็ดเอาบ่ได้
อืม
อันนี้เรื่องคำนวณ
อืม
เลขคำนวณเนี่ยมันเป็นเลขปริศนามากที่สุดเลย
อืม
มันบ่ค่อยผิด
ค่ะ
เลขพวกนี้บ่ค่อยผิด
อืม
ผู้ใดรู้จักเคยมาออกเขาแล้วเขาสังเกตถือปั๊บ
อืม ค่ะ
เขาสังเกต
แม่นเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาไปจับคู่เองดอกว่าซั่นพ่อ
นะ
เพิ่นว่าขอให้ได้เลขหลักกับเลขบักบ่มานำกันนี่ล่ะเพิ่นจะไปจับคู่เอา
นั่นล่ะชื่อไว้
ค่ะ ความสามารถแต่ละคนก็แตกต่างไปเนาะพ่อเนาะ
เห็นไหมถ่ายเอาถ่ายแล้วไป
ถ่ายแล้วพ่อได้แล้วโอเคค่ะเดี๋ยวหนูถ่ายรูปพ่อแต่งหน้าปกจักว่ากัน
ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว
โอเค จ้ะได้แล้วพ่อ
นี่เรื่องงวดก่อน
อืม
ถือว่าถือ นี่หลักฐานนี่เฮ็ดให้
อืม
เปี้ยงวดก่อนเห็นบ่
อืม จ้ะอืม
เจ้าของเน้นหนึ่งแห้ง
อืม
เมื่อออก 8101นะ
อืมอืมเนาะ
ที่เลข71เห็นบ่
ค่ะอืม
ที่10 4701นี่71มันออก8118เห็นบ่
อืม
มันออก01นี่เลยเห็นบ่นี่
อืมจ้ะอืม
งวดก่อน นี่หลักมันแน่นอนบ่นี่
ค่ะ
801อยู่ใกล้กันเห็นบ่
อืมหนึ่งกับศูนย์มา
เห็นบ่นี่
วันนี้สิเป็นจังซี่บ่พ่อ
ฮะ
บักสามกับสี่ติดกันสิมานำกันบ่
บักสามนี่เป็นตัวการอยู่สิหาลอยหมู่
อืม อืม อืม
มันก็ถือเก่าแล้วถึงก็เจ้าไปก็เจ้าถือตัววัดตัวประเทศ
อ๋อ
มีหลักฐานในเบิ่งว่าบ่เชื่อบ่เรียกว่าผิดเที่ยง
ค่ะ อืม
มีแต่ว่าซื้อบ่เป็นซื่อๆเด้
มันก็สิจับคู่แล้วก็
มันคือกันนี่บ่ว่าเลย
อืม อ่ะ
แต่มันระวังมันดีรักนี่แน่นอนผู้ใดได้รักไปซ้ำถือเรื่องแล้ว
อืม
รักนี่บ่ผิด500,000 ล้านเปอร์เซ็นต์บ่ผิดรัก
อืม500,000 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยเนาะพ่อตา
บ่ผิด
อืม
เนี่ยรัก
โอ้มันนี่มั่นใจครับ
ผู้ใดจะหารักได้จังซี่เกิดในประเทศไทยบ่มีเฮาหารักได้เลย
ค่ะ
เรื่องที่จับผู้ที่บ่ถือเท่านั้นแหละ
ค่ะ
นะ ผู้รวยมาขามหัวไปหากันบ่แล้วเชื่อหรอก
อืม
เนาะ
ค่ะ
ง่ายๆเด้ล่ะ บ่อยากจะมีเด้ ระวัง
ค่ะ
เลขไม่มาด้วยกัน
ระวัง
อืม
คือจังซี่ล่ะมีเก่าบ่จุนมัน
อืม อืม
หนึ่งก็บ่จุน
อืม
ลำมาล่างเนี่ยซุมบ่จุนเก่า13
บัดนี้สงสัยได้บัดนี้ บัดเลขไม่มาด้วยกันนี่48คือเอามาจับคู่
หามันออก
โอ้หามันออก
กันไว้
<laughs> กันไว้เออ
500มาที่เปลี่ยนตายแล้ว
โอ้ก็เลยเอามากันไว้
กันไว้ซื้อเพราะว่าชีก็เปลี่ยนมาแห้งอยู่แล้ว
อ๋อ โอ้4กับ8มาแห้งก็เลยเอามาประกบคู่ไว้ห้าผาดมาเข้าไป
เรียกกันไว้ ห้าพลาดบ่พลาดป่ะเนี่ยเตะพลาดก็บ่พลาด
อืม เออเตะผาดข้อบ่ผาดเลยเตะ
มึงสิหนีไปใส่เดี๋ยวนี้
<laughs> เอามันปาดดันเล่นมาพอ
เบิ่งเอา ตอนนี้งวดนี้
อืมมันอยู่ข้างมั่งเลยได้อพอเด้อ
สงกรานต์
เดี๋ยวมานี่
เขียนหากับมองสิเห็นบ่
อืม อืม
มาด้วยกัน
อืม
มันคือเป็นหลักอ่ะก็เลยให้5 6ไปนี่หามันไปได้หรอ
ค่ะ อืม
นี่ได้หาออก
อืม
หาออกกูเลยมันสิวางไหนเนี่ยนะ
อืม
กันไว้หมดแล้ว
ค่ะกันในเบิดเลย
กันหมดเลย
โอ
เขียน้วางสิเด้40 40ที่4นี่เด้0นี่เด้นะ
ค่ะอ๋อ
48เด้
เออ
48เห็นบ่
เออ
เห็นบ่
อืม
64เด้เนี่ย6 4มึงทีนี้ไปใส่บ่ล่ะ
อ่า
54เด้
อืมอืม
54มึงทีนี้ไปใส่นี่
เออ
58 นี่58มึงทีนี้ไปใส่
เออ เออ
เนาะ
จ้ะ
68 68มึงหนีไปใส่เนี่ย
อืม
ลองดูเห็นบ่
เออ
24 24เห็นบ่นี่
อืม
เห็นบ่นี่
จ้ะ
ประกบคู่ให้เห็นบ่
ค่ะ
เลขกันเนี่ยบ่นี่
อืม
27 27มึงทีนี้ไปใส่เห็นบ่
อืม
56 56เห็นบ่47เห็นบ่
ค่ะ
47มึงหนีไปใส่เนี่ยเห็นบ่67 67มึงหนีไปใส่70 70มึงหนีไปใส่น่ะ
อืมอยู่ข้างมั่งนะพ่อเนาะ
อ๋อ อยู่จังมั่ง
อ๋อ
เฮ็ดว่าแล้ว
ค่ะ
ประกบคู่ให้
อืม
เห็นบ่
ค่ะ เห็นพอเห็น
มึงที่นี้ไปใส่ถาม
อืม
น่ะ
ค่ะเป็นที่ชัดเจนค่ะของพ่อตาเฮางวดนี้มั่นใจ
นั่นเจ้
ถึงอีกนะพ่อ โอเคพ่อบัดนี้ ค่ะบัดนี้ทางทีมงานก็สิขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะคุณพ่อค่ะ ค่ะงวดนี้ถืออีกเนาะ
ประกบให้หมดแล้วหนีไปหรอก
วันนี้
ช่วงขีดไว้ตัวสำคัญชื่อตรงนั้นล่ะ
ค่ะ
นี่เนี่ยบอก
ย้ำให้นี่
น้องก็อย่าลืมนะครับมีปากกาจดด้วยครับ <coughs> เลขพ่อตาทองสุขครับปล่อยมาแล้วครับไปเสี่ยงไปฝันมั้งนะครับเด้อฝันดีก็เอาฝันบ่ดีก็ผ่าน ส่วนเลขเกียงเลข บ่มานํกันหรือมานํกันหรือว่าวิ่งก็พิจารณาเบิ่งเอาครับไปเสี่ยงไปฝันมั้งนะครับเด้อ ก็กราบขอบคุณขอบคุณครับพี่น้องที่เข้ามาชมช่องพงพารวยครับหวังว่าสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆได้ต่อไป ครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงครับเอาไว้คลิปหน้าพบกันนะครับกราบสวัสดีครับ